หมดอายุเกิน 1 ปี จะได้รับการยกเว้นการสอบข้อเขียน และผู้ถือใบขับขี่หมดอายุเกิน 3 ปี จะได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถด้วยนะคะ จากเดิมเนี่ยคือต้องสอบใหม่ทั้งหมด พร้อมกันนี้ก็ย้ำค่ะว่าการให้สิทธิเหล่านี้เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นการเยียวยาประชาชนในช่วงที่มีโควิด -19 ระบาดทำให้ไม่สามารถที่จะมาติดต่อการสอบใบอนุญาตได้ตามที่กฎหมายเขากำหนดได้เท่านั้น ซึ่งก็คาดว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธินี้เนี่ยหลายหมื่นคนเลยนะคะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ต้องไม่สอบข้อเขียนไม่ต้องสอบปฏิบัติขับรถแล้วจะขับรถบนท้องถนนยังไงก็ได้ไม่ใช่นะคะ
ไม่
ก็ต้องเคารพกฎจราจรกันเหมือนเดิมนะ
ค่ะ เหมือนเดิมใช่แล้วค่ะ ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้า มาตรการบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพช่วงเปิดภาคเรียนค่ะ พร้อมกับเน้นด้วยนะคะว่าผู้จำหน่ายสินค้าห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาเด็ดขาดเลยนะคะ หลังได้รับการร้องเรียนผ่านสายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 โดยบางร้านค่ะ เป็นตัวอย่างว่าได้มีการลดราคาตามที่ได้ตกลงกันไว้ ในโครงการพาณิชย์ลดราคาสินค้าช่วยประชาชนจริงนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าช่วยลดภาระผู้ปกครองได้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แถมยังช่วยให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นประมาณ 50% อีกด้วยนะคะ ซึ่งการลดราคาแบบนี้จะสิ้นสุด